โอ้ยโอ้ยจัน โอ้ยเสียไปหมดแล้วจัน
แดงไปหมดแล้วจ้ะ
จัน จัน
อะไรจ๊ะ
โอ้ย
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
โอ้ยจัน
เป็นไงเคน
โอ้ยจัน
เกิดอะไรขึ้น
ไอ้จันนี่มัน
โอ้ย
ฮะ
ไอ้จัน
ตรงนั้นเหรอ
ไอ้จันกำลังจัดคุณบุญเรือนจริงป่ะเนี่ยใช่
โอ้ยจันโอ้ย
หลบหลบหน่อยอย่าบังอย่าบังพี่หลบหลบหน่อย
โอ้ยจัน
มีอะไรกันมีอะไรกัน
โอ้ย
หลบหลบหลบพี่หลบ
โอ้ยจัน
ไอ้จัน มึงนี่มันแล้วจริงๆทำอะไรคุณบุญเรื่องเนี่ยฮะ ทำอะไร
ถูน้ำแข็งครับ
กินบนเรือนขี้รถบนหลังคาโอ้แกนี่มันช่างชั่วเฮ้ย
นี่ ตาขุนพันธ์ แกเข้ามาทำอะไรบนเรือนฉันหรือ
คุณหลวงคุณหลวง
เออคุณหลวงแกเข้ามาบนเรือนทำไมหรือ
ถ้าไม่ขึ้นมาก็ไม่ได้เห็นภาพอันนี้สิคุณบุญเรื่องทำอย่างนี้ได้ยังไงพีกายให้กับไอ้จันไอ้ทาสเถื่อนถอยฮะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับแก แกมีสิทธิ์อะไร ที่จะมาหึงฉัน
โอ้ เดี๋ยวนี้เห็นทาสดีกว่าฉันแล้วเหรอ ฮะ
แน่นอนสิ วันๆน่ะ แกเคยมีเวลาให้กับฉันไหมล่ะ ฉันมาบนเรือนเนี่ย ฉันก็เหงาไง ฉันเนี่ย ปวดท้อง ต้องมาบนเรือน มาหาธาตุน้ำแดง
มหาธาตุน้ำแดง มหายาธาตุอะไรหรือเปล่า
เออไอ้เหี้ยกระซิบเบาเกิน แกจะเอายังไงล่ะ